สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ป้ามาเข้าสวนพร้อมกับจะเล่าถึงเรื่องสารล่อแมลงวันทองให้เพื่อนๆฟังพร้อมนะคะมื้อนี้ว่าสารล่อแมลงวันทอง เฮาใช้ เปลืองส่ำใดนะคะ ใช้เบิดน้อยเบิดหลายเท่าใดค่ะสำหรับการล่อแมลงวันทองจ้า ป้าก็จะเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็คือว่าสารล่อแมลงวันทอง ที่ป้าซื้อมาในราคา200ป้าสามารถใช้ได้กับดักแมลงวันทองในขวดล่อของเฮานะคะว่าใช้ได้จักขวดนะคะเพื่อนๆป้าก็จะเล่าสู่ฟังนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปของป้าแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคะเพื่อให้ป้าได้เล่าสู่เพื่อนๆฟังทุกคนนะคะ สำหรับสารล่อแมลงวันทองที่ป้าซื้อมาจ้าป้าซื้อมาในราคา200ในปีนี้ แต่ป้าก็บ่ฮู้นะคะว่าแต่ละ ร้านนะคะจะขายในราคาเดียวกันบ่เนาะจ้า สำหรับที่ป้าซื้อมา สารล่อแมลงวันทองจะอยู่ที่30ซีซีค่ะ ใน30ซีซีนี่ป้าก็คิดว่า ป้าสามารถ ล่อได้ ป้าจะใส่ สารล่อแบบเต็มที่เลยนะคะ คือใส่ในเที่ยวแรกเขาจะใส่หลายค่ะ ถ้าในขวด200บาทที่ป้าซื้อมาสามารถใส่ได้ถ้าใส่เต็มที่ จะประมาณอยู่25ขวดค่ะเพื่อนๆจะได้อยู่ที่25ขวด แต่สวนของป้าบ่ได้ใส่ถึง25ขวดนะคะ ป้าจะใส่อยู่ประมาณ19นะคะ19กับดัก19ขวดล่อนะจ๊ะ พอดีป้าใส่19ขวดล่อแล้วสาร ล่อแมลงวันทองเขาก็เลยเหลือเนาะค่ะเพื่อนๆเหลือ ป้าก็จะมาใส่เที่ยวสองที่ป้าเล่าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะว่าป้ามาใส่สารล่อแมลงวันทองเที่ยวสองเพราะได้ครบเดือนแล้วจ้า พอป้ามาใส่เที่ยวสองค่ะสารล่อแมลงวันทองเขาจะบ่เปลืองคือเที่ยวแรกเด้อจ้า เพราะกลิ่นของสารล่อแมลงวันทองแต่ตอนเที่ยวแรกนะจ้า จะยังอยู่ เฮ็ดให้เฮาบ่ต้องใส่สารล่อหลายค่ะในเที่ยวสอง เฮาก็เลยจะบ่เปลืองตอนแรกป้าคิดว่าป้าอาจจะใส่เดือนละ ขวดนะคะแต่พอป้าได้มาใส่เที่ยวสองป้าก็เลย รู้ว่า ในสวนของป้า จะ ได้ใส่สารล่อแค่ประมาณ เดือน2เดือนนะคะ2เดือนจะได้อยู่ขวดหนึ่งค่ะ เพราะสามารถล่อได้บ่เปลืองเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะเที่ยวสองจะบ่เปลืองเพราะจะไม่กินสารล่อแมลงวันทองแต่เที่ยวแรกแล้วนะคะ ก็คือ เที่ยวสอง ป้าจะบ่ได้ ใส่หลายนะคะ ในขวดหนึ่งป้าจะใส่บ่หลายป้าก็จะทาย ต้นพุทราให้เพื่อนๆเบิ่งนำเลยนะคะ สำหรับหางนกที่ป้า ถ่ายเพื่อนๆก่อนเบิ่งเที่ยวก่อนนี่นะคะเที่ยวนี้มีไข่แล้วนะคะเพื่อนๆป้ามาสำรวจเบิ่งเห็นไข่อยู่ในรังของ นกอยู่ในสวนของเฮาแล้วจ้า รังนก ค่ะ มื้อนี้ป้ามาถ่ายก็เป็นเวลาจะค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆมีไข่แล้วค่ะอยู่ในรังของเฮา สรุปป้าก็คือว่าถ้าเฮา ได้ล่อในสวนของป้านี่ค่ะ ป้าปลูก120ต้นนะคะ ป้าจะได้ใส่สารล่ออยู่ประมาณ3ขวดค่ะ สำหรับในปีหนึ่งนะคะ ถ้าป้าจะคำนวณเบิ่งป้าจะได้ใส่อยู่3ขวดก็คงจะเป็นเงินอยู่600บาทนะคะสำหรับสวนของป้า ประมาณไร่หนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆป้าจะเสียเงินซื้อสารล่อแมลงวันทองอยู่ประมาณ600ก็คือ3ขวดนะจ๊ะ3ขวดล่อจ้า3ขวด ของสารล่อแมลงวันทองจ้า ถ้าเฮาใส่หลายคือเที่ยวแรกก็จะบ่ได้หลายนะคะ บ่สามารถใส่ได้หลายแต่เที่ยว2เที่ยว3เฮาจะบ่เปลืองจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะที่รับชมคลิปของป้า จึงใดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องนะคะ ป้าก็ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะจ้า ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามไปนำช่องของป้านะคะ วันนี้ป้ามาถ่ายช่วงค่ำก็อาจจะบ่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ สำหรับสารล่อแมลงวันทองก็เป็นคือป้าเบานะคะจะได้ใส่หลายแต่เฉพาะเที่ยวแรก เที่ยวต่อไปก็จะบ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะ ถ้าเป็นเที่ยวแรกใส่เต็มที่ก็จะประมาณ25ขวดนะคะป้าก็จะ สรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าใส่แบบเต็มที่เลยนะคะ คือเที่ยวแรกก็คือ25ขวด แต่เขาใส่เที่ยวสองเขาไม่ได้ใส่หลายจ้า ก็สามารถใส่ได้ดนอยู่จ้าสารล่อ ที่เขาเขียนไว้ในข้างฉลากนะคะข้างขวดว่าใส่ได้เดือนหนึ่ง แต่เดือนหนึ่งที่ป้ามา เพิ่มสารล่อนะจ้ายังมีกลิ่นอยู่นะคะ ก็ยังมีแมลงวันทองที่เขาในขวดอยู่ค่ะป้าก็เห็นอยู่ ถ้าเพื่อนๆสงสัยข้อใดนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาถามนำป้านะคะป้าจะได้เล่า หัวข้อนั้นๆให้เพื่อนๆฟังเลยนะคะ สำหรับการเจริญเติบโตระยะใดถ้าเพื่อนๆสงสัย ว่าน้อยใหญ่ส่ำใดแต่ละช่วงก็ขอให้เพื่อนๆสามารถ กดติดตามและก็เบิ่งแต่ละช่วงได้นะคะแต่ละมื้อละเว็นได้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ